ครับผมสวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมน้าชายนะผมจากช่อง ฟิชชิ่ง อินดี้ นะผมก็วันนี้หาขับหาหมายก็ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าน้ำเริ่มแห้ง ก็น้ำยังไม่มานะครับผม เดี๋ยวรอน้ำมาเราคงได้สนุกกันก็เลยมาอย่างนี้มาเจอหมายคลอง10นะครับผม ก็เห็นมีปลาขึ้นตัวอยู่แล้วก็หมายสวยๆอยู่เดี๋ยวเราจะลองมาลุ้นดูสักวันนะครับผมว่าวันนี้เราจะเจอของใหญ่หรือเปล่าหรือว่ายังไงเราก็ถือว่ามาลุ้น มาเอาบรรยากาศด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็ฝากเป็นแรงใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะเรามาลุ้นด้วยกันว่าเราจะเจออะไรบ้างวันนี้เราจะเจอของใหญ่ไหมหรือว่าเราจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะผมไปลุยด้วยกันครับผมไปเตรียมของ ครับผมก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมวันนี้ ก็ใช้คันยาว10ฟุต5คันนะผมแล้วก็คันสั้น1คันนะครับผมคันเล็กตีเล่นๆข้างๆฝั่งแล้วผม ก็ได้มาแค่นี้นะเพราะว่าเราเอาแว้นมานี่มอเตอร์ไซค์แว้นมา นี่ครับผมบรรยากาศหมายนะที่เราตีไปแล้ว ก็น้ำลดน้อยๆนะผมก็ลองมาลุ้นดู เรามันสายคลองเนาะ แค่ขอให้มีปลามากินหรือได้ปลาไปทอดทำให้ลูกน้อง2ตัวอยู่ที่บ้าน แล้วก็เป็นกับข้าวเราแค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับผม ก็เหยื่อก็เหมือนเดิมนะผมที่ใช้วันนี้ ก็จะเป็นน้ำหมัก โชจูตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วที่หมักไว้นะผม นี่ครับผม แล้วก็จะลองทำมันหมูอย่างพี่ๆน้าๆมาดูอย่างคลิปที่แล้ว แล้วก็จะเป็นขนมปังจะมีคันหนึ่งร้อยมาลัยไว้นะผม ก็เห็นรู้สึกว่าจะมีสวายขึ้นเล่นน้ำอยู่ ก็เลยลองร้อยมาลัยดูคันหนึ่งดูนะโอเค ก็ยังว่าแล้วผมการตกปลาก็ต้องคำดู ปลากินอะไรยังไงแบบไหนหรือว่ามีตัวแต่ไม่กินก็ไม่เป็นไร ยังไงอย่างที่บอกครับผม การที่ได้ออกมาหมายออกมานั่งพักผ่อนถือว่าเป็นกำไรส่วนหนึ่งแล้วผม เราได้มาสูดอากาศเย็นๆบริสุทธิ์ยามเช้า แล้วก็ได้มานั่งพักผ่อนก็ถือว่าโอเคสุดยอดแล้วผม ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นผลงานตามกันไปเลยนะครับผมว่าวันนี้เราจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่านะผม ลุยๆไปสู้ มีดึงครับมีดึงมีดึงมีดึง นี่เปิดเลิกแต้มแรกด้วยกำมังสวยๆเลยนะผม ก็ถือว่ายังพอมีลุ้นพอมีสิทธิ์นะผมกับหมายนี้นะครับผมยังไงเราก็คิดว่าวันนี้เราไม่แห้วแล้วละครับผมเราได้มา1แต้มแล้วครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันต่อไปเลยครับว่าเราจะประสบผลสำเร็จหรือเปล่าเราจะเจอปลาใหญ่หรือเปล่านะครับผมโอเคครับไป มีครับ มีเล่นมีเล่นมีเล่น ตามมาติดๆอีก1แต้มครับผมอันนี้กินเม็ดโฟมนะ มันหมูก็อยู่ข้างล่างไม่ได้กินนะครับผมโอเค มามีลุ้นแล้วตามกันติดๆเลยครับผมมา เปิดเลิกเช้าๆได้สวยๆเลยครับผม เอาดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว มาอีกแต้มครับท่านผู้ชม <laughs> มัน อุ้ยเอาแล้วเอาแล้ว นี่ เป็นปลาแขยงครับผมตอดติ๊ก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 อยู่นั่นแหละนี่ โอเคก็ถือว่าไม่เงียบเหงานะครับผมยังมาเรื่อยๆ <laughs> บอกแล้ว ฟิช ชื่อนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม ฟิชชิ่งอินดี้นะครับผม <laughs> ไม่ผิดหวังรออย่างเดียวรอเยอะของใหญ่นะผม โอ้ยคันใหญ่เล่นคันใหญ่เล่น เอาแล้วครับเอาแล้ว มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มตะเพียนไซส์โบโบเลยครับผมกินดึงสนั่นเลยนะผมโอเคมีลุ้นมีลุ้นทั้งวันก็ถือว่าไอ้ช่วงเช้าๆอยู่ก็ยังมาเรื่อยๆอยู่นะผมโอเค เราจะมาลองดูกันทั้งวันว่าวันนี้เราจะเจอของใหญ่หรือเปล่านะผมนี่ ฟิชชิ่งอินดี้นะผมอย่าลืมฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมครับผม น่าจะอยู่แล้วนะครับคันยาวนี่ลองไปดู จริงๆครับผมเป็นแขยงเล็กครับผมโอเค ถือว่ามาอีกหนึ่งแต้มครับผมลุย ครับผมพี่ๆนะเห็นไหมครับผม ก็มีปลาขึ้นเรื่อยๆนะตรงที่เราตีเบ็ดนะ เหมือนกับเข้ามาเล่นเหยื่อเรานะครับผม แต่ทีนี้จะขึ้นอยู่ที่ว่า มันจะกิน โดนตะกร้อเราหรือว่าจะเข้าเบ็ดเราหรือเปล่านะครับผม ว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมมาจอดรถดูก็เห็นมีขึ้นห่างๆมันขึ้นออกไป แต่ทีเนี้ยเราลองได้ตีลงไปเนี่ยก็เหมือนกับมาขึ้นหน้าๆนะ สังเกตดูจะเป็นสวายแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยี่สกหรือเปล่าขึ้นแล้วมีภัยขึ้นนะครับผมปีนริมตี ชิด ตลิ่ง แต่นี้ปลาเล็กก็ไม่ค่อยมากวนแล้วนะผมปลาเล็กจะเงียบๆผมเคยมาตกปลาอยู่คลองระพีพัฒน์หรือคลองที่ไหนนะครับผม ถ้าว่าปลาเล็กไม่ค่อยเข้าเนี่ย มันจะห่างๆมันจะเงียบไปเลยผมลองตีทิ้งไว้นะ อาจจะมีตัวใหญ่ๆมาฮุบก็ได้นะผมก็ลองใช้วิธีนี้ดูครับผมแต่คิดว่าตอนเนี้ยเหมือนกับว่าใต้น้ำอ่ะเหมือนกับว่าเขามาเล่นเหยื่อเราแล้วเพราะว่าจะมีปลาขึ้นมาตี น้ำให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะผม ก็ลองมาลุ้นดูอีกสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงกันนะผม ถ้าว่ามีตัวก็ เดี๋ยวจะมาเอาพิชิตมาให้พี่ๆนาๆดูนะผม ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้เราจะประสบผลสำเร็จเราจะเจอ ไซส์สวยๆตัวใหญ่ๆสักทีหรือเปล่านะผมเราจะปลดล็อกได้หรือเปล่านะผม เราจะปลดล็อกปลาคลองได้หรือเปล่านะผม EP นี้ โอเคครับมาลุ้นกันครับผมบายกับบรรยากาศชิลๆสบายๆนะผม ตามกันต่อไปครับผม โอเคครับพี่ๆนะก็เปลี่ยนเหยื่อไปอีกชุดแล้วนะผมชุดนี้ก็คิดว่าจะพอก่อนนะผม พอดีว่าต้องมีธุระไปทำนะผมวันนี้ได้มาลองแค่ครึ่งวันนะ เดี๋ยวเราจะลองดูไม้นี้ว่าเราจะมีตัวมาให้พี่ๆนะชมหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ มาลุ้นอีกสักพักหนึ่งครับผม ปลาเล่นซ้ายสุดไปซ้ายสุดครับ ติดกิ่งไม้มาด้วยครับขวางลำมานึกว่าตัวใหญ่แต่ก็ไซส์สวยๆอยู่ครับผม เนี่ยผม โอเคครับอันนี้หมายคลองน่าจะเป็นคลอง10นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่าย บริเวณรอบข้างให้ดูแล้วกันนะครับผมตรงหมายที่ผมมาลงนะตรงนี้จะเป็นต้นมะพร้าวแล้วก็ต้นคูนนะผมช่วงคลอง10นะผมเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผมเพราะว่าเห็นปลาขึ้นนะครับผมปลาขึ้นเรื่อยๆจะเป็นปลาสวายปลาใหญ่มันน่าจะเข้าเหยื่อเราครับแต่ว่ามันยังไม่ฮุบยังไม่กิน ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่งก็จะเก็บ แล้วก็กลับบ้านแล้วผม ครับผม วันนี้ก็น่าจะได้เวลา ลากลับนะครับผมเป็นเวลาเที่ยงพอดีแล้ว ก็ น่าจะหมดเวลา ผมก็ขอกราบลาพี่ๆน้องๆนะครับผมก็ผมน้าชายนะผม ช่อง Fishing Indie นะผม ยังไงพี่ๆนะถูกใจชอบใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะผม เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะผม แล้วก็พี่ๆนะสนใจอยากออกหมายที่ไหนยังไง มาถูกไม่ถูกก็โทรมาถามได้นะผมกันเองกันเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูบรรยากาศรอบๆที่ว่าผมนั่งแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งโน้นก็จะไปคลอง 11 12นะผมเราก็นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับผมช่วง ต้นมะพร้าว นี่จะเป็นที่สูบน้ำนะผมแล้วก็จะเป็นต้นคูน นี่ครับผมหมาย จะเป็นระหว่างอย่างนี้นะครับ ก็มีร่มไม้นะครับผมรถยนต์จอดได้นะผมใครเอารถยนต์มาก็จอดใต้ พุ่มไม้เลยครับผมปลาก็ขึ้นดีครับผมแต่ยังตัวใหญ่ๆยังไม่กินก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ จะขอตัวอนุญาตเก็บของนะครับผมเดี๋ยวรอดูผลงานแป๊บนึงครับ นี่ครับผลงานวันนี้ ก็จะเป็นกระมังอยู่4แต้มตะเพียน1แล้วก็ปลา อะไรนะ ปลาขยง2แต้มนะผม ผลงานรวมก็5 7ผลงานรวมก็7แต้มนะผมในกับหมายเวลาครึ่งวันนะผมปลาใหญ่ยังไม่ฮุบนะครับผม นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมพอได้อาหารให้ลูกน้องให้เจ้าตามเจ้า เหมียวอยู่ที่บ้านนะผมวันนี้เอามอไซค์มาไม่ได้เอามาด้วยนะผม ก็จะขอลาไปเพียงแค่นี้ครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผม